อะไรก็รู้
What's your name?
ไม่ไม่ค่ะ
My name is Lisa. Lisa คะ คนนี้เป็นอะไรคะลูก ทำอะไรคะ
ค่ะ
หืม Sad ใช่ แล้วคนนี้ล่ะคะ
Have
Happy good อ้าวอุ้ยคนนี้ตื้น ตื้นคืออะไรคะ นี่ลึก อ่า อันไหนคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ ตื้นว่าไงคะ ชาอะไรคะ
Hello.
Shallow
Boo boo.
มาแล้วแล้วลึกอะคะ ลึกอะไรคะ Deep ใช่ deep บุ้ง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 เลย
Boo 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 boo.
ต่อไปนะคะ อืม อันนี้ใครคะ นี่เขาทำอะไร
อ้วน
ฮะเอา fat อ้วน แล้วคนนี้ล่ะคะ อันนี้ล่ะคะ
ไข่อ้วน
อ้วนกับอะไรคะ ผอม ผอมว่าไงคะ
ไข่อ้วน
ใครอ้วน อันนี้ fat อ้วนเนาะ แล้วอันนี้ล่ะ ผอมว่าไงคะ ผอมภาษาอังกฤษว่าไง Thin ใช่ดูอันนี้เนาะ โอเค โอ้โหเต่ากับกระต่าย ช้าๆ แบบนี้เรียกว่า อะไรคะ
กระต่ายกับเต่า
เออกระต่ายกับเต่ากระเต่ากระกระต่ายวิ่งเร็วนี่ว่าไงคะ Fast แล้วช้าล่ะ ช้าว่าไง
โล
Slow เก่งมาก อันนี้ลูกใหญ่กับลูกเล็กเนาะ ลูกใหญ่คืออะไรคะ
บี
Big เก่งมากแล้วเล็กอะคะ
มา
Small เก่งมากค่ะ นี่กลางวันกับกลางคืนเนาะ กลางวันว่าไงคะ โอ้ไม่ใช่กลางวันกับกลางคืน อันนี้ร้อน ร้อนว่าไงคะ ร้อนภาษาอังกฤษว่าไงร้อน ลิซ่า ร้อนภาษาอังกฤษว่าไง
โฮ
อ่ะ อันนี้หนาวคือ
โฮ
cold แล้วร้อนอ่ะ
ฮอต
Hot เก่งมากค่ะ <coughs> อันนี้นะคะ ลูกแห้งกับเปียกลิซ่ามาดูแห้งกับเปียกสิ แห้งกับเปียกเนาะ เปียกภาษาอังกฤษว่าไงลูก
B
Wet แล้วแห้งอ่ะ
Y
Dry เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ขึ้นกับลง อ่ะ ขึ้น up แล้วลงอะคะ
R
โคลงอะไรคะ
O
Down
Go.
อ้าว down อ่ะ อันนี้ข้างหน้าว่าไงคะ ไม่ใช่ back back อยู่นี่ลูก back ข้างหน้าคืออะไรคะ Front ข้างหน้าคือ front ข้างหน้าคือ front พูดกันลูก ข้างหน้าคือ front front ข้างหลังคืออะไรคะลูก
Back.
Back เก่งมากค่ะ อ่ะคนนี้คนนี้ทำอะไรนะ อันนี้เสียงดังกับเงียบ เสียงดังภาษาอังกฤษว่าไง เสียงดังภาษาอังกฤษว่าไงนะ
Down.
Loud อ่า แล้วแล้วเงียบอ่ะเงียบอ่ะ
Out.
เงียบภาษาอังกฤษว่าไง
Eight.
อะไรนะ
Eight.
Quiet ใช่ ต่อไปนะคะ คนที่อยู่ข้างนอก คนที่อยู่ข้างใน คนที่อยู่ข้างนอกว่าไง
Out.
อ้าว แล้วอยู่ข้างในอ่ะ
Out.
เอาเอาอยู่ข้างนอก อยู่ข้างในว่าไงคะ In
In.
อ่า in แบบต่อไปบ๊ายบาย อันนี้นะ อู้ คนหนึ่งนะ คนหนึ่งแข็งแรง คนหนึ่งป่วย ป่วยว่าไงคะ
เจ็ด
Sick แล้วแข็งแรงอะ healthy
หก
healthy โอเค
สิบ
sick ใช่ sick ไม่สบายเนาะอ้าว อันนึงใหม่เนาะใหม่ อันนี้เก่า ใหม่ว่าไงคะ
โอ
โอโอ อันนี้ลูกโอ โอคือเก่า แล้วใหม่อ่ะ
อา
ใหม่คืออะไรคะ new ใช่ลูกพี่มาร์คตอบ
ยู
new ต่อไป สูง เดี๋ยวแม่สอน สูงคือ high
เอฟห้า
อันนี้ low
โล
ใช่ high กับ low นะคะ ต่อไป
โอ
แคบๆแบบนี้เรียกว่า
ยังไง
narrow
สูง ยังไงสูง
กว้างๆแบบนี้คือ wide
ยังไงสูงสูง
ใช่ใช่สูง high อ่ะ wide เนาะต่อไปน้องลิซ่า อันนี้ tall สูงลิซ่าไม่ได้ก่อนลิซ่ามาเรียนนี่ก็จะเสร็จละ tall
ขอ
สูง short short สั้นเนาะอ้าวต่อไปกลางวันกับกลางคืนง่ายกลางคืน
ไหน
night กลางวันล่ะคะ
อ้าว
กลางวันอะไรคะลูก
น้อง
ใช่นกฮูกอันนี้ล่ะกลางวันว่าไงคะ
น้อง มาแอบดู
หืมอ๋อนกฮูกมันแอบอยู่
น้อง
night แล้วอันนี้ล่ะคะ กลางวันว่าไงคะ
เอ๊
day ใช่ bye bye ก่อนลูก bye bye โอ้อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย หนัก heavy เบาอะคะ light ใช่อันนี้อะไรคะ ข้างบน over
โอเวอร์
ข้างล่าง under
อาร์
อ่า แล้วแล้วสะอาดว่าไงสะอาด ถ้าสกปรกคืออะไรคะ
เอ
dirty แล้วสะอาดอ่ะ
วิ
clean นะลิซ่าลิซ่า pull คือยังไงคะ pull
ดึง
pull pull ดึงดึงแล้ว push อ่ะ push อ่ะ push push คือไงผลัก ว้ายเอา bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องก่อนน้องลิซ่าเรียน opposite ค่ะ
ค่ะ
เรียน opposite ค่ะ
เอาไปเถอะ
ค่ะอ่าเรียน opposite ค่ะ แล้วสวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
พี่มา
สวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ตาเลย
ลิซ่าสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมยังไงคะ สวัสดีค่ะ
มาพี่มา